ลีดสีเธอนี่มันเต็งหนึ่งจริง ๆ เลยนะส้มซ่าอะทั้งชุดทั้งท่าเต้นดูลงทุนไปเป็นแสน ครูเห็นแล้วชื่นใจแทน ชื่นใจจนหน้าหมั่นไส้
ขอบคุณค่ะครู พวกหนูพยายามกันมาก ซ้อมถึงตี 2ทุกวันเลยค่ะ
พูดถึงความพยายาม เธออาจจะได้เกรดวิชาครูไม่ค่อยดีนะส้มซ่า ถ้าครูให้เกรด 0เธอไปนี่แย่เลยเนาะ เกรดเฉลี่ยมีผลกับการยื่นเข้ามหาลัยซะด้วยสิ
ครูจะทำอะไรคะ วิชาครูหนูส่งงานและสอบผ่านทุกครั้งเลยนะคะ
ครูมีข้อเสนอดีๆ ให้ แลกเกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์กับชัยชนะของสีม่วงที่ครูคุมอยู่
จะให้หนูทำยังไงคะ สีชมพูซ้อมกันมาครึ่งปีเลยนะคะ
ระหว่างที่สีม่วงแสดง ให้เธอไปแอบถอดน็อตของ prop ชิ้นหนึ่งให้พังลงมา เอาแค่ให้พอดูน่าสงสารนะ ไม่ต้องให้ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ทันทีที่ prop สีม่วงพัง เธอและเพื่อนลีดสีชมพูของเธอต้องทำเป็นเข้าไปช่วยประคองคนที่ล้ม แล้วช่วยกันยก prop ที่พังออกไป
ถ้ามีคนมาเห็นพวกหนูทำแบบนี้ สีชมพูก็อดชนะสิคะ
เธอคิดว่าผอ.จะตัดสินจากท่าเต้นสวยๆเหรอ
ไม่เลย
ภาพที่ทีมตัวเต็งยื่นมือเข้ามาช่วยทีมรองบอลมันคือภาพของน้ำใจนักกีฬาที่สวยงามที่สุด สีม่วงจะชนะเพราะความน่าเห็นใจ และสีชมพูของเธอจะได้รับเสียงปรบมือในฐานะ แม่พระงานกีฬาสี win-win ปะล่ะ
ครูจะแบล็กเมล์หนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าหนูโดนจับได้ขึ้นมาล่ะ
ก็ทำทุกวิถีทางไม่ให้โดนจับได้สิ เธอก็เลือกเอาเองนะส้มซ่า จะเอาถ้วยรางวัลชนะเลิศเชียร์ลีดเดอร์ หรือจะเอาเกรด 4ที่ปูทางอนาคตให้เธอ
ก็ได้ค่ะครู
เฮ้ยโทรศัพท์แบตหมด ไม่งั้นแอบอัดเสียงยายครูปากแดงไปให้ผอ.ฟังแล้วทำไงดี ใครจะมีแฟนให้ระวังนะ ทุกวันนี้น่ากลัวมาก โดยเฉพาะไอ้พวกแอปหาคู่เนี่ย เชื่อใจใครไม่ได้หรอก
ครูทำเป็นรู้ดีจัง แก30กว่าแล้วนะ ยังไม่มีผัวเลย หูย
ใครว่าครูไม่มีแฟน อย่างครูเขาเรียกว่าเลือกเยอะต่างหากอย่า
บางทีไม่ต้องเลือกเยอะเกินไปก็ได้นะคะ หนูอยากเห็นครูมีแฟนกับเขาสักทีค่ะ
น้อย ไม่ต้องมาห่วงครู ห่วงคะแนนจิตพิสัยเธอก่อน เพราะฉันกำลังจะหักคะแนนเธอ เอาล่ะ พอแค่นี้เลิกคาบ
อย่าหักคะแนนหนูเลยนะคะครูขา
งั้นก็ช่วยฉันแบกของกลับห้องพักครู
ได้ค่ะครู
เอาไป
ขอโทษค่ะครู
วิ่งให้มันระวังหน่อยสิ
ครูบอกว่าแอปหาคู่มันอันตรายไม่ใช่หรอคะ แต่เมื่อกี้หนูเห็นแจ้งเตือนแอปโอมิเด้งฉ่ำเลย
ครูก็ต้องสละชีวิตโสดของครูเพื่อพวกเธอ ครูต้องยอมโดนหลอกเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้พวกเธอเห็น ถึงจะมาสอนพวกเธอได้ไงยะ โอ๊ยครูไม่ต้องแอ๊บค่ะ นักเรียนเขาดูออกเนาะ ดูออกอะไร ครูก็แค่ test ระบบให้พวกเธอ เดี๋ยวเด็กอย่างพวกเธอก็โดนหลอกเอาได้หรอก แต่จะว่าไปแอปเขาก็ดีใช้ได้นะ แต่มันไม่เหมาะกับพวกเธอหรอก
โห ครูดูท่าจะเล่นมานานนะคะเนี่ย
โอ๊ยหุบปากรีบเอาของไปเก็บให้ครูได้แล้ว
ได้ค่ะครู
ใครมาทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ เก็บไปทิ้งหน่อยสิยายอรไทย
อันนี้หนูไม่ได้ทิ้งนะคะ ปกติหนูทิ้งขยะลงถังตลอดเวลาค่ะครูวาสนา
ก็ไม่รู้แหละ เป็นนักเรียนก็ควรมีจิตสำนึก เห็นแล้วก็ต้องช่วยเก็บสิ
หนูช่วยเก็บได้ค่ะ แต่ขออนุญาตเบิกถุงมือยาง2ชั้น น้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอล ทิชชู่เปียกสูตรฆ่าเชื้อ และหน้ากาก N95 ด้วยนะคะ
อันนี้จะเก็บขยะหรือจะเข้าห้องผ่าตัดกันแน่ยะ
คือว่าเศษกระดูกไก่นี่ดูสภาพแล้วน่าจะผ่านน้ำลายมนุษย์หรือแม้แต่น้ำลายสุนัขติดอยู่ด้วย ไหนจะเชื้อโรคอีกสารพัด ครูจะให้หนูใช้มือเปล่าเก็บเนี่ยมันไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ส่วนครูก็อายุเยอะแล้ว จะให้ครูก้มๆเงยๆเก็บของเน่าๆพวกนี้เดี๋ยวจะปวดหลังเอาได้ค่ะ หนูเข้าใจ แล้วอีกอย่างโรงเรียนเรามีภารโรงนะคะครู
ฉันให้เธอเก็บก็เพื่อฝึกจิตสำนึกไง
ถ้างั้นหนูขอคะแนนจิตพิสัย 20 คะแนนด้วยนะคะ เพราะถ้าจิตสำนึกดีขนาดนี้เราไม่ได้คะแนนเพิ่ม มันก็ดูจะเอาเปรียบนักเรียนมากไปหน่อย
อย่ามาต่อล้อต่อเถียง สมัยครูเป็นนักเรียนยังเก็บขยะด้วยมือเปล่าได้เลย
แล้วครูจะให้หนูเงียบแล้วติดเชื้อฟรีเหรอคะ
แล้วติดเชื้อไปแล้วเหรอถึงพูดแบบนี้จ๊ะ
งั้นขอเรียนแจ้งว่ากระดูกไก่ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้มาวันหนึ่งแล้วค่ะ พอดีตอนเช้าหนูแอบไปเช็คกล้องวงจรปิดมา เห็นชัดเลยค่ะ คนที่ถือปิ่นโตนั่งกินไก่แล้วทิ้งกระดูกลงพื้น ก็คือครูนั่นเลยค่ะ จะให้หนูส่งคลิปเข้าไลน์ฝ่ายบริหารโรงเรียนดีไหมคะ
ครูเก็บเองก็ได้
เย้ จิตสำนึกที่ดีเริ่มจากการไม่โยนกระดูกไก่ให้คนอื่นเก็บนะคะ ขอตัวก่อนค่ะครู
ทำไมแย่งแฟนฉันทำไม
ฉันไม่ได้แย่ง ก็แฟนเธอทักมาเองอะ
น้อย โอ๊ย หยุด พวกเธอสองคนตามฉันไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกผู้ปกครองมา พ่อแม่ส่งมาเป็นนักเรียนไม่ได้เป็นนักเลงนะยะ แฟนฉันเนี่ยนะทักแกไป ดูตัวเองก่อนเถอะ สภาพที่กระสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แหมที่ชอบใส่ฟิลเตอร์ในไอจีเพราะหน้าจริงอย่างกับลาบที่ไม่ใส่ข้าวคั่ว เห็นแล้วไม่อยากจะเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยสภาพ เอาจานไปล้างให้ครูหน่อยยายอรไทย
เกรงว่าจะไม่ได้ค่ะครู
ทำไมจะไม่ได้เธอว่างไม่ใช่เหรอ
เนื่องจากหนูเป็นนักเรียนไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดค่ะ
กล้าพูดกับครูแบบนี้เหรอโดนหักคะแนนแน่ยายอรไทย
หนูจ่ายค่าเทอม 18,250 บาทต่อเทอมเพื่อมาศึกษาเล่าเรียนไม่ใช่เพื่อมาล้างจานให้ครูแบบไม่ได้ค่าเหนื่อยแม้แต่น้อยค่ะ
เป็นนักเรียนก็ต้องช่วยเหลือครูสิ
ถ้าครูอยากให้ช่วยจริงๆ งั้นหนูขอออกใบเสนอราคาให้ก่อนนะคะ โดยค่าล้างจาน1ใบจะมีค่าใช้จ่าย100 บาท ครูให้หนูล้าง3ใบก็จะเป็น300 บาท และก็บวกค่าแรงหนูอีก100 บาท รวมเป็น400 บาทถ้วนค่ะครู หนูรับโอนพร้อมเพย์ค่ะ สแกนจ่ายได้เลยนะคะ
400 บาทเลยเหรอ คิดแพงจังวะ งั้นครูให้คะแนนจิตพิสัยเธอเป็นพิเศษแทนเอาไหม
หนูไม่อยากนำศักดิ์ศรีตัวเองไปแลกคะแนนค่ะครู ถ้าครูจะไม่ทำจ่ายงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ หนูจะต้องรีบไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนก่อน เพราะค่าเทอมทุกบาททุกสตางค์ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงพ่อแม่ที่ทำงานหนัก ไม่ได้จ่ายมาเพื่อโดนใช้งานให้ขัดถ้วยขัดชามค่ะ และหนูก็ขออนุญาตยกเลิกใบเสนอราคาอันเมื่อกี้นะคะครู ขออภัยจริงๆค่ะ
น้อยล้างเองก็ได้วะ นี่เธอเข้ามานี่สิ
ว่าไงคะครู What can I help you with? มีอะไรให้ส้มซ่าช่วยไหมคะครู
โอ้ยยายฝรั่งใหญ่ครูว่าจะฝากซื้อส้มตำหน่อยส้มซ่า
ได้ค่ะครู เอาอะไรบ้างคะ
เอาส้มตำใส่ปูม้าหนึ่งครกปูม้าเออภาษาอังกฤษพูดว่าไงวะ อ๋อ crab pot นะลูก crab pot
ฮะครูอยากกินปูหรือกินม้ากันแน่อะคะ
มันคือปูยักษ์แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยนะลูกfish Thai อะใส่เยอะๆเลย โอ้ยพูดแล้วน้ำลายจะไหลปวดกรามเวอร์
เออค่ะ
แล้วก็เอาขนมจีนด้วยนะลูก
ขนมจีน มันเป็นขนมเหรอคะ
ไม่ใช่จ้ะส้มซ่า มันคือไอ้เส้นขาวๆ ยาวๆนะภาษาฝรั่งพูดว่าอะไรนะ snack China ขนมจีน
อ๋อ Thai rice noodles. It's so confusing จังเลยค่ะครู
เออเอออันนั้นแหละ มันเป็นภาษาที่ครูประยุกต์มาให้เธอเข้าใจง่ายๆไง ไม่ต้องคิดเยอะ simple นะ simple
Simple for what? Anyway ฝากส้มซ่าซื้ออะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วล่ะ เออ แต่บอกแม่ค้าว่า no put sugar ในส้มตำได้ไหมลูก ช่วงนี้ครูลดน้ำตาล
หมายถึง no sugar ใช่ไหมคะครู
โอ๊ยพูดตั้งมากมายความหมายก็เหมือนกันนั่นแหละ รีบไปซื้อมาให้ครูเลยถามเยอะแยะ
โอ๊ยครูวาสนาหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
หนูงงตั้งแต่ fish tired แล้วยังจะมี crab pot อีก คนอะไรอยากกินม้า หนูไม่ไปซื้อให้แล้วค่ะ I'm done
ไปหาซื้อเองค่ะค่ะครู I'm so sorry.
เฮ้ยยายฝรั่งใหญ่ เด็กสมัยนี้ใช้ไปซื้อส้มตำก็ไม่ได้ อังกฤษของครูมันก็ very good อยู่ปะ
แกฉันขอลอกคำตอบหน่อยดิ
เออเอาไปดิยายอรจะ
เฮ้ยแกเดี๋ยวข้อเนี้ยฉันลองทำเอง
ดีมากอรไทย
เมื่อกี้แกยังขอลอกฉันอยู่เลย
ใครขอ ไม่มี ฉันไม่ลอกงานใครอยู่แล้ว ฉันเป็นเด็กดีเว้ย
ดีมากห้ามลอกกันนะ
ครูเดินออกไปแล้ว เอางานมาลอกดิ
เอาไอ้นี่ รีบนอนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาไม่อยากนอนหนูอยากจะดูการ์ตูนต่อ
เฮ้ยได้นอนสักทีก็งานจะเสร็จเฮ้ยจะนอนทำๆนอนเยอะๆนอนเผื่อชาติหน้าเลยคอยดู ผีหล่อจังอะ
วันนี้มาเป็นอะไรคะ ผีนักเรียนไทย ผีมอต้น อันนี้เป็นผีแบบสวยเนาะ
ใช่
ติด glam. I love your outfit. เสียงหัว
เย็นนี้ไปลอยกระทงกันปะ
ไม่อะ
อีกแล้วทำไมต้องดื้อขนาดนี้
ไม่ได้ดื้อ แค่ไม่อยากสร้างบาปให้กับปลา มันเป็นกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากเลยนะ
แต่มันสอดคล้องกับหลักของหัวใจนะ
เสี่ยว หัวใจมีไว้แค่สูบฉีดเลือดเท่านั้น
มันคือการปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะ
ถ้าจะปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะ ก็ไปบำบัดจิต ไม่ต้องทิ้งขยะลงน้ำ
นี่มันประเพณีไทยของดีบรรพบุรุษ
ถ้าอยากปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปจริงๆนะ นู่น ไปเคลียร์กองเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วก่อนนะที่รัก
โอเค ถ้าตัวเองไม่ไปก็แล้วแต่ เขาจะไปทำสิ่งที่เขาเชื่อ
เดี๋ยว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 ไปด้วย แต่
แต่อะไร
ตอนที่เราลอยกระทงอ่ะ เราต้องนั่งเฝ้ากระทงของเราไว้ด้วยนะ
นั่งเฝ้าท ไป
ก็นั่งเฝ้าจนกว่าปลามันจะได้กินขนมปังหมดเกลี้ยงไง หรือจนไอ้กระทงอ่ะมันเปื่อยใช่ไหมจะได้กลายเป็นปุ๋ยชีวภาพ เราจะได้เก็บกลับบ้านได้
โอเค อย่างน้อยตัวเองก็ยังไปกับเขา
เยี่ยม แต่อย่าลืมพกไฟฉายคาดหัวไปด้วยนะ แล้วก็เราอาจจะอยู่ถึงตี 3เลย เพราะว่าเราต้องดูให้แน่ใจว่ามันย่อยสลายแบบสมบูรณ์แบบแล้ว
รับอะไรดีจ้า
เจ๊ค่ะ วันเนี้ยส้มซ่าขอหมูสี่ไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ ขอแบบเกรียมๆหน่อยนะคะ
ได้เลยจ้ารอแป๊บนะลูก รับอะไรดีจ้า
หนูขอหมูสี่ไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ แต่ต้องเป็นหมูที่เลี้ยงแบบไม่ขังคอกเลยนะคะ และอาหารที่ให้ก็ต้องปลอดสารเร่งเนื้อแดงด้วย
หนูจ๋าเจ๊ซื้อหมูจากตลาดสดนะลูก เขาคงไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นหรอกจ้า
งั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นขอแค่ตอนปิ้งนะคะ หนูรบกวนเจ๊ช่วยควบคุมอุณหภูมิของเตาถ่าน ให้คงที่ประมาณ 180-200 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็พลิกหมูด้วยอัตราความเร็วที่สม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเมลลาร์ดที่สมบูรณ์ ให้ผิวหมูมีความเกรียมกำลังดีค่ะ
หนูจ๋าเจ๊ใช้พัดวีเอาลูก หมูมันก็จะสุกตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ
แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ หนูต้องการข้าวเหนียวเคี่ยวงู ที่ผ่านการนึ่งด้วยไอน้ำที่อุณหภูมิประมาณ 98 องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ คือขอแบบที่มันนุ่มกำลังดีแบบไม่ดิบไม่แฉะอะค่ะ
โอ๊ยลูกก็จะเอา นี่ก็จะเอา ไปเลี้ยงหมูกับไปปลูกข้าวเองเลยไป มาข้าวเหนียวเคี่ยวงูเคี่ยวจิ้งเหลนอะไรก็ไม่รู้ เรื่องมากว้าวผีหน้าตาอุบาทมากน่ากลัวกี่โมงก่อน นึกว่าดูหนังตลกค่ะ
ตัวเองเขากลัว
ไม่ต้องกลัวนะรัก เดี๋ยวเขาจะปกป้องเธอเอง
เป็นไรอ่ะ
ลาก่อนนะพ่อ ลาก่อนนะแม่ เราจะไปจากบ้านหลังนี้แล้วนะ
เออ ดีเหมือนกัน แล้วจะไปอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้ แต่หนูจะหนีออกจากบ้าน
เดี๋ยวพ่อไปส่งที่ป้ายรถเมล์หน้าปากซอย ไปขึ้นรถ ไม่ต้องขับไปส่งหรอก ให้มันเดินไปเองนุ่น
อ่ะอ้าว